ตอนนี้อยากได้บ้านค่ะ แต่ว่าหนูกำลังเก็บเงินที่ได้จากการประกวดร้องเพลงอยู่ค่ะ ก็อยากได้เงินทุนในการสร้างบ้านค่ะ
ตัวเราอะมีเพลงเป็นของตัวเองบ้างไหม
มีค่ะ
อ่าชื่อเพลงอะไรคะ
พ่อกินท่อมแม่ยีใบค่ะ
หืม
ฮะ
เดี๋ยว
คือแม่ยีใบท่อมให้พ่อกิน
เดี๋ยว
ใช่
ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
พ่อกินท่อมแม่ยีใบ ลูกอยากเหนียวไก่ ไม่สนใจดูแล
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบันทิตาภักดีสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อน้องตาหวาน อายุ สิบ ปี อายุ สิบเอ็ด ปี มาจากจังหวัดพัทลุงค่ะ
ตาหวานทำไมถึงชื่อนี้ลูก
แม่บอกว่าตอนแม่เกิดหนู แม่เห็นหนูตาหวานแม่ก็เลยตั้งชื่อนี้ค่ะ
โอ้แต่จริงนะตาเขามีความวิบวิบอยู่ใน
ประกายประกายวิบวิบ
อ่ามีความวิบวิบอยู่ในตาจริงๆอ่าวันนี้มากับใครคะลูก
ครับ
มากับแม่ค่ะ
อ่าคุณพ่อมาด้วยไหม
พ่อทำงานอยู่ที่บ้านค่ะ
อ่า
อ๋อคุณคุณพ่อทำงานอะไรครับ
คุณพ่อกรีดยางค่ะ
อื
อ๋อ
ม
แล้ววันนี้จะมาโชว์อะไรคะเนี่ย
ร้องเพลงค่ะ
โอ้
อ๋อ
ย ร้องเพลงแนวไหนที่หนูถนัดตาหวาน
ร้องเพลงแนวลูกทุ่งค่ะ
ครับทำไมถึงชอบร้องเพลงครับ
อ๋อ
ชอบมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบค่ะ คือบ้านหนูบ้านย่าหนูอยู่ติดกับค่ายพาราฮัทค่ะ
อืม
แล้วก็พี่ๆวงพัทลุงเขาร้องเพลงค่ะ แล้วหนูก็ชอบไปดูค่ะ
โอ้โหวงนี้ดังมาก
อ่า
ค่ะ
วงพัทลุงเป็นวงดนตรีชื่อดังจากภาคใต้ที่มีสไตล์การร้องและดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งวงนี้ก็มีเพลงที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเพลงมหาลัยวัวชน ซึ่งมียอดวิวมากกว่า สองร้อยแปดสิบ ล้านวิว และพี่ๆวงนี้เองครับ ก็ได้เห็นแววของน้องตาหวาน และดึงสาวน้อยคนนี้มาร่วมร้องเพลงในค่ายพาราฮัท
อ๋อื
อ ม
คือเดี๋ยวนะแล้วเขาไปเห็นความสามารถของหนูได้ไงอะลูก
เออ
ก็หนูไปประกวดเขาหนูก็ลงเฟซแล้วเขามาเห็นเขาก็ให้หนูไปร้องเพลงอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อเคยประกืวดมาก่อน
อ ม
ค่ะ
ประกวดเวทีอะไรลูกตอนนั้น
เวทีงานประจำปีต่างๆค่ะ
อ่าแล้วตัวเราอะมีเพลงเป็นของตัวเองบ้างไหม
มีค่ะ
อ่าชื่อเพลงอะไรคะ
พ่อกินท่อมแม่ยีใบค่ะ
หืม
ฮะ
พ่อกินท่อมแม่ยีใบค่ะ ก็คือ
แม่ยีใบ
ค่ะ
เดี๋ยว
คือแม่ยีใบท่อมให้พ่อกิน
เดี๋ยว
ใช่
ทำเขาเรียกเป็นระบบครอบครัว
อุตสาหกรรมครัวเรือน
ร้องร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ชอบจังเลยเพลงนี้
พ่อกินท่อมแม่ยียีใบ
แม่ยีใบ
แม่เตรียมให้ไง
อ๋อแม่เตี๋ย
เออพ่อเตรียมให้แม่เตรียมให้
นึกว่าเพลงเร็ว
เหมือนกันผมรู้ว่าเพลงเร็ว
เออ
พ่อกินท่อมแม่ยีใบ ลูกอยากเหนี่ยวไก่ ไม่สนใจดูแล กินแต่ทอมต้มแต่ทอมไม่เคยอยู่แค่แค่พอเฮอหยุดได้แล้วแหละนายเวียนมาแลหลายทีแล้วเด ถ้าพอถูกจับแล้วอีทำพือใครส่งเด่นหนังสือใครช่วยแม่ตัดยาง เบี้ยไม้พอต้องชดใช้ด้วยการนอนร่างพ่อแม่คือไฟสองทางอย่าให้อับปางเพราะยาเสพติด ยับร้องไห้ตายเผา ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นดลให้พอเลิกยา แม่ก็เลิกตามใจได้แล้วนะ รู้บ้างไหมว่าลูกในใจเสียใจ อยากไปเที่ยวทะเล อยากไปเที่ยวน้ำตก กี่หนกี่ที่ขี้หก อีพาไปน้ำตกอีพาไปทะเล ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ความหมายลึกซึ้งอะ
คือ เนื้อหาที่เป็นชื่อเพลงเนี่ยมันสวนทางกันอยู่แต่พอฟังเข้าไปข้างในโอเคเลย
แต่ โอ้โหเศร้าเลยอะฟังแล้วสงสารเลยอะ
เศร้าเลยอ่ะ เออเออน่ารัก
ตอนนี้ยอดวิวเท่าไหร่แล้วลูก
สามล้านกว่าค่ะ
หา
โอ้โห
เอาแล้วไง
สามล้านกว่า
ค่ะ
โอ้นี่ขนาดโชว์
อืม
เรียกน้ำย่อยนะยังเพราะขนาดนี้นะโชว์ใหญ่จะขนาดไหนแต่ก่อนที่จะไปโชว์ความฝันที่ตาหวานอยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรลูก
ครับ
ตอนนี้อยากได้บ้านค่ะ แต่ว่าหนูกำลังเก็บเงินที่ได้จากการประกวดร้องเพลงอยู่ค่ะ ก็อยากได้เงินทุนในการสร้างบ้านค่ะ
อื
อ๋อ
มสะสม
แล้วตอนนี้ที่อยู่เป็นยังไงอยู่ลูกที่อยู่ปัจจุบัน
หนูอยู่บ้านย่าค่ะตอนนี้
อ๋อตอนนี้กำลังช่วยกันเก็บเล็กผสมน้อยเนาะ
ฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็หารายได้จากการร้องเพลงได้ด้วย
ค่ะ
วันนี้ก็เลยจะมาสมทบทุนตัวเองเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นพร้อมแสดงความสามารถหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีใจที่หนูมารายการนะ
ค่ะ
ตาหวานนี่เขากำลังช่วยคุณพ่อคุณแม่ สมทบทุนสร้างบ้านอยู่ครับ แล้วก็ที่บ้านเริ่มสร้างแล้วนะครับ มีภาพให้ชมว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วกำลังเริ่มลงเสาเข็มครับที่แม่ขอชมภาพหน่อยครับ
โอ้
นี่
อืม โอเคเลยอะ
นี่เราเราเราจ้างคนทำหรือว่าทำกันเองด้วยลูก
ทำกันเองค่ะ
โอ้นี่ทำกันเอง
ฮะ
โหเจ๋ง
เลย หนูเป็นคนตอกเสาเข็มมาลูก
ไม่ใช่
นี่นี่ภาพให้ดูก่อนว่าตอนนี้ขึ้นประมาณนี้แล้วครับ
อุ้ยหลังใหญ่เนอะ
คนไหนพ่อหนูลูก
คนเสื้อสีชมพูค่ะ
เสื้อชมพูคุณพ่อหนูเนาะแล้วบ้านสีเขียวนี่บ้านใครลูก
เจ๋งว่ะ
บ้านของอาค่ะ
แสดงว่าญาติญาติอยู่ใกล้กันคอยดูแลกันนะบริเวณใกล้กันโอ้บ้านดูดีเลยอ่ะ นี่คือลงเสาเข็มนะครับอันนี้คือหนูไปช่วยทำหรือหนูไปถ่ายรูปเฉยๆลูก
ไปแต่รูปค่ะ
ไปถ่ายรูปนะคือคือมาให้กำลังใจ
อ่า
พ่อแม่บอกว่าอีกนานไหมลูก
พ่อแม่บอกว่าอีกไม่กี่เดือนค่ะ
ไม่กี่เดือนอ่าเอาใจช่วยเอาใจช่วยเอาใจช่วย
ว้าว
เดี๋ยวเราจะได้ชมโชว์ชุดพิเศษจากน้องตาหวานนะครับซึ่งตรงนี้ครับผมมีศิลปินมาช่วยน้องด้วยน้องร้องเพลงเราก็ตามหานักดนตรีครับแล้วเราก็ไปเจอนักดนตรีซึ่งคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีกับเราก็คือเป็นรุ่นพี่ซีซั่นหนึ่ง ให้เดาว่าน่าจะเป็นใครมาช่วยน้องครับซีซั่นหนึ่งพี่พี่ต้องนึกซีซั่นหนึ่ง
ซีซั่นหนึ่ง
ซีซั่นหนึ่งรุ่นแรกเลย
เมื่อ
เอา
เมื่อวานผมยังจำเรื่องไม่ได้คุณคิดว่าผมจะจำเรื่องตอนนั้นได้เหรอ
ความจงความจำไปหมดแล้ว
พี่แค่ห้าหกปีพี่จำไม่ได้เหรอ
คุณให้เกียรติพวกเราเกินไป
เดี๋ยวพอน้องออกมาดูซิจะจำได้ไหม
เอาแล้ว
เออ
อ่า
อุ้ยแต่มันห้าปีน้องก็ต้องโตขึ้นอีกอ่ะ
เดี๋ยวผมฉากมาทางนี้ก่อนอ่า
เออ
เดี๋ยวจะได้พบกับศิลปินรับเชิญของเราในวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินครับ
ใครอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ทำไมสูงอย่างนี้ล่ะ
โอ้โหตามตามเขาดูแข่งกีตาร์ตลอดเลย
ที่ดูความสูงเทียบกับผมผมมีความรู้สึกละอายใจมาก
โอ้สูงมากเลยอ่ะ
ปะโถปะถัง
แต่ก่อนตัวเท่านี้ผมอะ
ใช่
เนาะ
ถามหน่อยว่าหนูเริ่มเล่นกีตาร์นี่มานานยังลูก
นานแล้วครับ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
สี่ขวบครับ
ครูอยากฟังแบบโซโล่ improvise ได้ไหม
ได้ครับแบบแต่งเองเลยไหมครับ
แต่งเองเลยเอามาจงมา
อ่ะ
น้องจุงกีตาร์ไฟฟ้าของเราครับ
น้องอะไรนะ
สวัสดีครับ
น้องจุง
จุง
น้องจุง
คือตอนนั้นที่มาเนี่ย ประมาณนี้ได้ไหมจุง
ประมาณนี้ครับ
ตอนนั้นชั้นไหนลูก
ตอนนั้นประมาณ มหนึ่งมสองครับประมาณนั้น
ตอนนี้ตอนนี้ครับ
มห้าแล้วครับ
มห้าครับ
ผมบอกเลย
ตอนนั้นน่าจะประมาณมหนึ่ง
โตคาตา
ตอนนี้เราเป็นแนวไหนลูกดนตรีเรา
ก็จะเล่นไปทางแนว อาร์ แอนด์ บี มากกว่าครับ
อ่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยร็อกแล้วเหรอลูก
อาร์ แอนด์ บี
ก็ก็ยังร็อกได้อยู่ครับ
อ่าแต่เริ่มสนใจ อาร์ แอนด์ บี มากขึ้นอ่
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเครื่องดนตรีมาก่อนเดี๋ยวให้เขาโชว์นิดนึงโชว์นิดนึง
า ค่ะ โอเคโอเค
ทีมงานพี่ซุปขอเครื่องดนตรีก่อนครับ อ้าวเราหลบนิดนึงดีกว่าครับ
จุงสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยแปดสิบครับ
คุณพระ
โอ้ สูงดีจังเลย จำกันได้ไหมเนี่ยเราสองคนจำได้ไหม
ตอนนี้พอเห็นแล้วจำหน้าจำ
เมื่อวานเนี่ยทำอะไรยังจะไม่รู้เลย
แต่เห็นหน้าแล้วก็จำได้
ได้แล้วถ้าเห็นถ้าเห็นแล้วจำได้
ได้เวลาชมโชว์พิเศษระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องแล้วครับ เพลงนี้มีชื่อว่า
แมวาค่ะ
แม่ว่าครับ
อ้าวทำไมอะทำอะไรผิดอะ
แม่ว่า
อันนี้คือสำเนียงแบบภาคใต้เราแต่ถ้าเป็นสำเนียงแบบภาคกลางนี่
อ่า
อ่า
คือบทเพลงของพี่ เสก โลโซ
โอ
อ๋อ
้
คือเพลง
แม้ว่าค่ะ
อ๋
แม้ว่าครับของพี่เสกครับ
แม้ว่า
อ
ไม่ใช่แม่ว่านะ
เชิญครับ
แม่ว่า
เราก็ได้ยินเป็นแม่ว่า
แม่ว่า
แม้ว่าเธอ จะไม่เชื่อใจหน้าตาร้ายๆอย่างฉัน แม้ว่าเธอ ไม่คิดมองกัน ก็ให้โอกาสฉันสักหน่อย แม้ว่าคน ที่มาชอบเธอ จะเสนอ สักกี่มากน้อย เปิดให้ฉัน เข้าไปสักหน่อยในหัวใจเธอ แม้เส้นทางของเราต่างกัน แม้ว่าฝัน ของฉันติดดิน แต่ก็พร้อมจะโบยบิน ไปสู่เธอ แม้ว่าคน ที่มองเข้ามา จะว่าบ้า ว่าเพ้อ ไม่ค่อยเจียมที่ไม่ปองเธอ ก็ไม่เป็นไร ก็เพราะว่าฉัน ชอบเธอ ตั้งแต่แรกเจอแต่ไม่กล้าบอกกลัวว่าเธอนั้นจะมาหลอกคนบ้านนอกอย่างฉัน สมมุ เอานะ ว่าฝันเป็นจริง ก็แบบว่าเธอมีใจให้กัน ขนาดแค่คิด หัวใจยังสั่น จริงๆนะเธอ ก็เพราะว่าน้องชอบพี่ตั้งแต่แรกเจอ แต่ไม่หันบอกก็ว่าพี่ นั้นอีมาหลอกคนบ้านนอกเหมือนน้อง โอ้ย สมมุติเอาหน้าว่าฝันเป็นจริง ก็แบบว่าพี่มีใจให้กัน ขนาดแค่คิด หัวใจยังสั่น จริงๆนะพี่ ขนาดแค่คิด หัวใจยังสั่น จริงๆพี่เฮอ ขอบคุณค่ะ
เชียบ
ขอบคุณมากครับจุงและตาหวานครับขอบคุณครับทีมงานครับรบกวนเก็บอุปกรณ์ด้วยครับ อยากถามพี่จุงครับว่าความรู้สึกมันต่างกันยังไงครับจากวันที่เราเคยมายืนตรงที่น้องยืนกับวันนี้มาช่วยเล่นดนตรีให้น้องมันแตกต่างกันไหมลูก
ครับ ก็ผมผมรู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมาเวทีนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็รู้สึกแบบภูมิใจที่ได้มาเล่นให้น้องไงครับแล้วก็น้องเขาก็ร้องเพลงเพราะมากเลยครับก็ถ้าเกิดน้องเขาฝึกอีก ฝึกอีกเยอะๆนะครับก็น่าจะร้องเพราะกว่านี้แน่นอนครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วตาหวานลูกอยากจะบอกอะไรพี่จุงลูก
หนูเคยดูพี่จุงเมื่อก่อนมาซูเปอร์เทนแล้วค่ะพี่จุง
อ๋อหนูเคยดูหนูเคยดูอ่าอ่า
ค่ะ พี่จุงเล่นกีตาร์เก่งมากเลย แล้วก็หนูดีใจมากเลยค่ะ ที่พี่เล่นกีตาร์ให้หนูวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เป็นมิตรภาพข้ามซีซั่นนะห่างกันห้าปีนะครับแต่ว่าในมุมของพวกเราครับในมุมของพี่ๆทีมงานในมุมของกรรมการเชื่อว่าวันนี้พวกเราอิ่มใจมากที่ได้เห็นภาพภาพนี้นะครับเป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างความสามารถของเด็กต่างวัยแต่บนเวทีเดียวกันเป็นกำลังใจให้จุงนะครับขอบคุณจุงมากที่ที่มารายการวันนี้นะครับภูมิใจที่เห็นจุงเติบโตไม่ใช่ครับความสูงนะแต่เป็นเรื่องความสามารถ
ครับผม <laughs> ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของสิ่งที่จุงทำลูกจากคนที่มาตามหาความฝันวันนี้เราเปลี่ยนเป็นคนมาให้แรงบันดาลใจกับน้องนะครับขอบคุณมากๆครับนี่คืออัจฉริยะพันจิ๋วของเราอีกคนนะครับพี่จุงครับขอบคุณครับจุงครับ คือ เด็กๆนี่คืออย่างแรกที่เราเห็นแวบแรกคือเขาเขาเติบโตด้านร่างกายนะแต่ฝีมือความคิดเติบโตตามไปด้วยมันมันปลื้มใจชื่นใจ
อืม ใช่ค่ะ
หนูก็เตรียมตัวนะลูกอีกสักสามปีห้าปีหนูกลับมาใหม่แล้วหนูกลับมาเล่นกีตาร์ตีกลอง
ร้องเพลงดีกว่า
ร้องเพลงแล้วกันร้องเพลงร้องเพลง
ร้องเพลง
ท่านผู้การครับวันนี้เราได้เห็นความสามารถน้องตาหวาน รู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้โห เสียงหวาน คือไม่ได้หวานแค่ตาจริงๆนะลูก เสียงหวานหวานนะ วันนี้หนูมาตรงนี้แล้ว อย่าลืมเอาคำที่พี่จุงบอก เมื่อกี้ที่พี่จุงพูดดีมากเลยนะลูก ถ้าหนูอยากจะเอาจริง ดูแลครอบครัวได้ อย่างพี่ๆหลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จจากความสามารถของเขา ความสามารถอย่างเดียวไม่พอ ต่อยอดไปด้วยการฝึกฝน แล้วก็ไปทำในสิ่งที่หนูทำอยู่ในทุกวันนี้ก็คือเป็นเด็กกตัญญู ช่วยสร้างครอบครัวให้มีความสุขนะ บ้านที่หนูกำลังจะสร้างต่อไปนี้ก็เป็นบ้านที่เกิดจากความรัก น้ำพักน้ำแรงของทุกคนในครอบครัว มันเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจมากนะ หนูสามารถสร้างความน่าภาคภูมิใจนี้ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ ด้วยการพัฒนาตัวของหนูเองนะลูกนะ ขอบคุณมากๆที่มาวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับความฝันที่พาตาหวานมาซูเปอร์เทนวันนี้ก็คือว่าอยากของงบประมาณไปสมทบทุนช่วยครอบครัวสร้างบ้านครับ
พวกเราทั้งสามคนให้
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตาหวานลูกผู้ใหญ่ King Power ได้ทราบเรื่องราวความสามารถของหนูและความฝันของหนูแล้วลูกเรื่องงบสมทบทุนสร้างบ้านไม่ใช่ปัญหานะลูกนะผู้ใหญ่ King Power มอบงบประมาณให้หนู สองหมื่น บาทจาก King Power ครับ
ค่ะ
ตาหวานลูกมันเป็นเรื่องที่น่าปลื้มใจภูมิใจมากนะกับการที่เราได้ช่วยพ่อแม่สมทบทุนสร้างบ้านตอนนี้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของหนูคือยังไงลูกหนูรู้สึกยังไง
ภูมิใจค่ะ
หนูอยากบอกความรู้สึกนี้กับใครที่สุดหนูอยากพูดกับใครลูก
หนูอยากพูดกับพ่อค่ะ
อยากพูดกับพ่อนะลูก วันนี้พ่อไม่ได้มาพ่อทำงานถูกไหมลูก
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าพ่ออยู่ที่กล้องตัวนี้นะลูกตาหวานอยากจะพูดอะไรกับพ่อเชิญได้เลยลูก
พ่อคะวันนี้ลูกมาตามหาฝันนะคะส่งทบทุนสร้างบ้านของเราลูกรักพ่อมากๆนะคะ ลูกจะพยายามซ้อมร้องเพลงทุกวัน และก็จะทำให้ดีกว่านี้ค่ะ เพื่อครอบครัวของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้น้องตาหวานมีความสุขทุกวันกับเส้นทางสายดนตรี สายการร้องเพลงที่หนูรักและชื่นชอบนะลูกนะเอาใจช่วยนะครับอัจฉริยะพันจิ๋วของเราจากแดนใต้ครับน้องตาหวานครับ
ค่ะ
เสียงหวานจริง
โชคดีนะตาหวาน
บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ